สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆง่ายๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัวขวัญชนกนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะ นี่นะคะ นี่นะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 นะคะ ขนาดความยาว 35 เซนติเมตรค่ะจำนวน 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ เรามาเริ่มจากเส้นยาว 65 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ นะเอาเส้นที่ 1 จับมาค่ะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 นะคะอ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับค่ะ นี่ค่ะ ให้แบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับเฉียงมา เส้นที่ 4 พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนนี้ไว้นะคะ ต่อมานะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้นะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 3 นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ แบบนี้นะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราจะจับริบบิ้นนะคะ เส้นนี้นะ บิดโค้งมาแบบนี้นะคะ นี่นะ แล้วเราก็มาสอดในหน้าเส้นตัวเองนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่ 1 นะคะ บิดมาแบบนี้นะ เส้นถัดมาค่ะ จับโค้งมานะ โค้งวนรอบเส้นที่ 1 มาแบบนี้ แล้วก็สอดในเส้นนี้ค่ะ ลอดมาแบบนี้ค่ะ นะคะ นะ นะคะ วนรอบเส้นที่ 1 มานะ เส้นถัดมาค่ะ วนมา วนหลักเส้นที่1มาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอดในรูนี้ สอดมาค่ะแล้วก็มาออกหน้าเส้นตัวเอง แบบนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะเราต้องวน เส้นที่1มานะคะอ้อมเส้นที่1มาทุกเส้นเลยนะ เราค่อยๆดึงมาก่อนนะคะ นะ ให้ได้แบบนี้นะคะเส้นถัดมาค่ะ อ้อมมาค่ะอ้อมมาแบบนี้แล้วก็สอดรูที่1นี่ค่ะวนอ้อมเส้นที่1มานะคะแบบนี้นี่ค่ะ เส้นถัดมาก็วนอ้อมมาแบบนี้เลย สอดในรูที่1นี่ค่ะแล้วก็ทะลุไปหน้าเส้นของตัวเอง แบบนี้ นี่ นะคะวนไปนะคะวนหน้าเส้นที่1ไป นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ วนไปเรื่อยๆค่ะ วนแล้วก็วนออกไปเส้นออกหน้าเส้นของตัวเองนะคะ นี่นะเส้นสุดท้ายค่ะจับวนไป หน้าเส้นของตัวเองแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆดึงนะ จับนะคะค่อยๆจับนะคะแล้วก็ดึงทีละเส้นนะดึงไล่มาทีละเส้นนะคะ ดึงให้วนนะคะเส้นริบบิ้นเราถ้าถูกต้องนะคะริบบิ้นเราจะเรียงกันไปตามแนวนะคะ เรียงไปทีละเส้นนะจะไม่ค่อมไปค่อมมานะคะ นะเราดึงก่อนนะ นี่ค่ะถ้าเราถูกต้องแล้วริบบิ้นเราจะมาแบบนี้ นี่ค่ะเราก็จะได้ริบบิ้นแบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวใส่เหรียญทีหลังได้นะเสร็จแล้วเราก็สอดลอดไปค่ะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นนะคะแบบนี้เลย นี่นะสอดลอด3เส้นไปแบบนี้นะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะต่อมานะคะเราจะเอาริบบิ้นความยาว35เซนติเมตรนะคะที่เราตัดเตรียมไว้นะแล้วก็เอามาสอดนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้เลย นะคะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้ นี่ค่ะแล้วก็ดึงให้สุดเลยไม่ต้องเหลือปลายไว้นะคะ สอดไปเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะได้แบบนี้นะคะเราก็จะพลิกกลับมาด้านนี้ นี่นะคะ เราจะพับริบบิ้นนะมาด้านหลังแบบนี้1ครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลัง1ครั้งค่ะ นับ1นับ2นะคะสอดในรูที่2นะคะ นี่นะแล้วก็ลอด2เส้นมาแบบนี้ นี่ค่ะดึงมา ให้ได้แบบนี้นะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็สอดรูถัดมานี้ลอด2เส้นค่ะแบบนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะแล้วก็สอดเข้าไป เส้นสุดท้ายค่ะ พับมาด้านหลังนะคะแล้วก็พับมาด้านหลัง แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ แล้วก็ดึงมานะคะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้ตีบแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็พับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ พับลงมาด้านล่างนะคะ1ครั้งข้าม1เส้นนี้ค่ะเปิดเส้นนี้ออกนะคะ เราจะสอดในรูนี้ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ ดึงมาพอประมาณแบบนี้นะเราจะไม่ดึงลงแน่นนะคะ พับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมาด้านล่าง เปิดเส้นนี้ออกค่ะ เราก็สอดมาแบบนี้ นี่ค่ะ พับขึ้นด้านบน พับลงมาค่ะ ข้าม1เส้นนะคะ สอดมา นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะพับขึ้นด้านบนนะแล้วก็พับลงมาค่ะ สอดลงมาในนี้นะคะแล้วก็ทะลุลงไปด้านล่างถ้าทะลุได้ก็ทะลุลงไปเลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆก็สอดออกมาในนี้ก่อน นี่นะคะสอดออกมาแบบนี้ก่อนนะก็ได้นะคะแล้วเราก็สอดลงไปในด้านในสีแดงนี้ค่ะ กดลงนิดนึง ดึงมา นี่ค่ะ นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ ชั้นนี้นะคะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พับค่ะพับกลับขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปค่ะแบบนี้ นะคะทุกเส้นเลยนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะแบบนี้นะคะเราก็จะทำกลีบนี้ค่ะเปิดออกมาด้านนี้นะคะพับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมาค่ะ ปิดเป็นกรวยแบบนี้นะ สอดลงไป นี่ค่ะ เราจะดึงให้พอประมาณนะคะเราจะไม่ดึงให้แน่นนะ เราจะดึงประมาณนี้นะคะ นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะดึงมา นี่ค่ะดึงมาประมาณนี้ ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จะได้กลีบประมาณนี้ นี่ค่ะ นะคะก็เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็พับนะคะพับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนนะเพื่อที่จะไปเก็บนะคะ แบบนี้นะทุกเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ดอกบัวขวัญชนกนะคะ สวยๆง่ายๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ